สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านและสวัสดีปีใหม่ปีสองห้า หกแปดนะครับผม เองไปวะ อย่าไปทำรถแล้วเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องนะฮะโอ้โหคันนี้ก็ อะไรแล้วเนี่ยแปลงนะฮะแปลงเป็นวิกเตอร์นะฮะ คันนี้ คันที่สองนะของบริษัท แปลงเป็นหน้าวิกเตอร์แล้วเนี่ยหมุดใหม่หมดเลยนี่หมุด เอาน้ำใจไปไปกินดีกว่ากินกับช่างดีกว่า เราก็จะได้มา ฮะ เดินดิเราก็เดินคอยเดินกลับ เออ ทำไม นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น ยูดีมิกทัมเหมือนเดิม รถการ์ดนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเดินโอ้คันนี้ครับเหมือนเดิมครับผมยังไม่เสร็จครับแต่ก็ล้างไว้เลี่ยมเลย เดี๋ยวไปดูรถเราดีกว่าโอ้โห ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าบริษัทนะจริงๆช่วงนี้ก็คือวิ่งงานก็คือวิ่งงานอย่างเดียวเลยเป็นเดือนเป็นอะไรเงี้ยเดือนสองเดือนเข้าบริษัททีหนึ่งก็นานอยู่นะเอาเรื่องนะทุกคน ก็ ช่างที่อู่เหมือนเดิมครับพี่เจี๊ยบเซอร์วิสจัดให้เรา เต็มระบบนะครับผมเพื่อจะได้มีประสิทธิภาพในการทำงาน ในการวิ่งรถนะครับ เหมือนเดิมเลยพี่เจี๊ยบจัดให้ครับ ถ่ายน้ำมันอะไรบ้างพี่วันนี้ น้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหม น้ำมันเครื่องเอ้ยน้ำมันเกียร์ก็น่าจะโอเคไหม ดูก่อนใช่ไหมพี่
ตั้งแต่วิ่งท้ายมั้ง
ตั้งแต่วิ่งทรายพี่ ในเครื่องน้ำมันเกียร์ เอาเรื่องนะครับผม นี่ น้ำมันเกียร์ของเรานี่ ฮะ น้อย น้อยอยู่ใช่ไหมพี่ ถ่ายดีกว่านะพี่นะโอเค ครับพี่เจี๊ยบเช็คเรียบร้อยนะครับผม ก็ กองเกียร์ อยู่ไหนพี่ แนนก็ยังไม่ได้ทำงานนะวันนี้ อีกหลายอะไร แนนว่ารถแปลกๆเพราะว่ารถใส่สเกิร์ตมานะครับผม น้ำมันเกียร์ นี้ โอเค พรุ่งนี้ออกวิ่งงานนะครับออกวิ่งงานก็มาเช็คลงเช็ครถเหมือนเดิม เดี๋ยวเราต้องล้างรถนะคืนนี้เย็นนี้แหละโอ้ยตีนแมวนั่นนี่ เมียวเมียวเต็มเลยแมวใครไม่รู้ อืมตีนแมว สวยมาก เราก็จะมาเปลี่ยนกรองก๊าซนะครับผม ตัวเล็กนิดเดียวกรองก๊าซ ไว้ก่อน ต้องปิดก๊าซก่อน แล้วก็ปล่อยก๊าซออกตรงเนี้ย นี่สีดำๆ กุญแจเบอร์ใหญ่นะครับผม แจเลื่อน อันนี้จะถ่าย ถ่ายเหลือแต่เฟืองท้ายไม่ได้ถ่ายนะครับจะถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่อง พี่น้ำมันเกียร์เบอร์อะไรเก้าสิบใช่ไหม เบอร์เก้าสิบนะครับผม น้ำมันเกียร์ เดี๋ยวเราขันครับผม
อยู่ก็ไปขึ้นเลยนะ
อ้าวแจเลื่อนสุดเลย แจเลื่อนเล็กเกิน พอจบ ปิดก่อน เมื่อกี้คือ ถอดไม่ออกนะฮะกลัวมัน กลัวมันหวานก็เลย เดี๋ยวรอ เอาไอ้มันจะมีตัวเนี้ยมันจะระบายใช่ไหม คือมันมีแรงอัดเนาะถ้ามีแรงอัดปุ๊บ แรงอัดปุ๊บมันอัดทำให้แน่นนะตัวเนี้ย เนี่ย มันมีแรงอัดแล้วทำให้แน่นเราต้อง มันจะมีตัว เป็นหกเหลี่ยมข้างใต้ระบายแก๊สออกก่อน แล้วก็ นะครับ ก็จะถอด เบอร์กุญแจเบอร์ใหญ่ นะครับประแจเลื่อนคันออกก็ออกละ เดี๋ยวรอครับผมรอรอหกเหลี่ยมก่อนหกเหลี่ยมแป๊บหนึ่ง แก๊สยังไม่เสร็จก็ ตัวกรองก๊าซยังไม่เสร็จก็เดี๋ยว มาดูถ่ายเฟืองท้ายครับอันนี้เฟืองท้ายเรียบร้อยแล้ว ใส่ตัวไหนพี่ร้อยสี่สิบเหรอ
ร้อยสี่สิบ
ตัวเฟืองท้ายร้อยสี่สิบ เฟืองท้าย จบครบที่ บริษัทนะครับผมบริษัทจัดให้เลย ป๋าเจี๊ยบป๋าเจี๊ยบจัดให้ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับผมที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ล้างรถให้ เอฟ ซี นะตอนเย็นๆ พอตอนนี้มันร้อนอยู่โอ้น่าจะได้ล้างเยอะ ผมบอกว่า กลับมาจากบ้านแหละผมจะได้ถึง เอ่อ อะไร ฮะ
ปิดหมดนะ
ปิดละเฮ้ยพี่ปิดยังอ่ะ
ปิดหมดแล้ว
ปิดละโอ้โห
โอ้โห
แรงดันไง
อือหือ
อือแรงดันแก๊ส
แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ หมุนน่าจะออกนะ
มึงอะ
โอ้โหมือไม่ไหวพี่
จับข้างในไหม
ฮะ
จับข้างในไหม
ฮะ
แล้วตัวตีได้ไหม โคตรได้
โอ้โหไม่ได้พี่ เรียบร้อย นี่ครับถอดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นกองอีกทีหนึ่งเป็นกองก๊าซ อืม ออกครับออกแล้วครับออกแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นเหมือนหัวจรวด กองก๊าซ ก็ ผมออกมาจากอู่เรียบร้อยนะครับทำไอ้ อะไรเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็มาล้างละ พรุ่งนี้เราจะได้ออกวิ่งงานครับผมเต็มระบบเลย แนนก็มาล้างรถช่วยนะฮะวันนี้ เอาเรื่อง เฮ้ยทำไมกล้องไม่ค่อยชัดวะ ได้อยู่ ฉีดไป ฉีดนู่นฉีดถึงหางเออนั่นแหละ ฝุ่นมันเกาะไงเราก็ต้องฉีดฉีดแล้วก็แบบถูอีกนิดนึง ก็ยังดี แนนก็จะไปทำงานวันที่ห้านะครับผม แนนหยุดหลายวันอยู่ ส่วนผมก็ เรื่อยเปื่อยครับผม มีงานก็วิ่งไปนะครับช่วงนี้ แนนทำงานโรงงานเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนว่าแนนจะ ไปรถอีกไหมผมก็ตอบไม่ได้ครับแล้วแต่เขาครับผม ฮะ
ไป
ไป <laughs> แนนบอกก็ไปอีกนะครับโอ้โหหัวจะปวดนะครับ โอ้ จะลาออกให้ได้เลยนะครับผมตอนนี้ คือเขาอยากลาออก อย่างแรงอ่ะ ช่วงนี้ก็หาเก็บ เงินช่วยกันเอาช่วงนี้นะครับใจเย็น ค่อยๆเป็นค่อยไปไป ครับ ก็ปี สองพัน ห้าร้อย หกสิบแปดก็คือ ก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนนะครับผม แล้วก็มีเงินโกงเงินเก็บกันก็กลับบ้าน มาสู้งานกันต่อไปครับผมช่วงนี้ ปีนี้ก็ ฮะ ตกใจนะเชียร์มากเนี่ย หัวจะปวดทำไมวะเนี่ยโอ้โหหัวจะปวด อ่ะเดี๋ยวเราล้างล้างรถครับผมมันจะมืดละเดี๋ยวจะมืดก่อนนี่ช่วยกันล้างรถแป๊บเดียวก็จะเสร็จนะครับไป